ใน inbox มามากนะครับว่า ทำประกันสุขภาพไว้หลายปีแล้ว ออพอเวลาจะไปเคลมแล้วก็เคลมไม่ได้ครับ ผมก็เลยถามว่าเเกินสองปีหรือยังเขาน้องคนนั้นก็บอกว่าเกินแล้วครับพี่ ตรงนี้ผมก็บอกชัดเจนไม่ได้นะครับต้องดูที่เงื่อนไข น้องอาจจะชำระเบี้ยตรงกำหนดหรือเปล่า ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะมีระยะเวลาผ่อนผันประมาณหนึ่งเดือนนะครับถ้าสมมติว่าเรา ซื้อประกันตัวสุขภาพไว้ หรือสัญญาเพิ่มเติมต่างๆไว้นั้น ถ้าเราปล่อยให้มันขาดชำระใช่ไหมครับ บริษัทก็มีสิทธิ์ขอตรวจสุขภาพได้ครับผมแล้วก็ระยะเวลารอคอยก็เริ่มนับใหม่นะครับ ก็อาจจะเป็นในจุดนี้นะครับ
แล้วกรมธรรม์แห่งความรัก จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป